สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับมาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เราจะเรียนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยนะครับ เรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน และพัฒนาของชุมชนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ดูเรื่องนะถิ่นฐานของนักเรียนนะครับ ว่าจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนยังไง เราไปดูกันเลยนะครับ การตั้งถิ่นฐานไทยนะครับ การตั้งถิ่นฐานนะครับและดำรงชีวิตของผู้คนในแต่ละช่วงเวลามีความแตกต่างกัน ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ปัจจัย ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะครับ เมื่อเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วนะครับ ส่วนอาทิตย์นี้นะสัปดาห์นี้นะครับก็คือปัจจัยทางสังคมนะครับ ปัจจัยทางสังคมคืออะไรเราไปดูกันเลยครับ ปัจจัยทางสังคมนะครับ เป็นปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆ ที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของผู้คนในสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเทคโนโลยีทางเดินทางนะครับ สาธารณูปโภคนะครับนะ อันนี้ก็คือ นะครับปัจจัยทางสังคมนะครับ ปัจจัยทางสังคมนะครับ ปัจจัยทางเชื้อชาติ คนที่มีเชื้อชาติเดียวกัน มักอยู่ถิ่นฐานในบริเวณที่มีเชื้อชาติเดียวกัน อาศัยอยู่ด้วยความผูกพันใกล้ชิด เปรียบเสมือนเป็นเครือญาติกันนะครับ ก็ในประเทศไทยเนี่ยจะมี3ศาสนาใช่ไหมมีศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาคริสต์นะครับนะเขาก็นะมันก็เป็นเชื้อชาติเดียวกันคือเชื้อชาติไทยใช่ไหม แล้วทีนี้เขาก็อยู่ในแถบเดียวกันในจังหวัดเดียวกันอย่างเงี้ยนะเขาก็อยู่ด้วยกันความผูกพันนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนนะครับนะเราก็อยู่ด้วยกันความผูกพันนะครับ ต่อไปนะครับการตั้งถิ่นฐานจากปัจจัยด้านความเจริญเทคโนโลยีนะครับ เช่น ตั้งถิ่นฐานใกล้ศูนย์กลางการแพร่ความรู้นะครับ อย่างนั้นวันนี้นะครับนักเรียนนะครับได้เรียนนะครับ ครูเป็นคนนะครับศูนย์กลางนะครับ แล้วคุณครูแพร่ความรู้ให้แก่นักเรียนนะครับ ก็คือนักเรียนจะเปิดคอมพิวเตอร์หรือเปิดโทรศัพท์เนี่ยนะครับนะนักเรียนก็ใช้เทคโนโลยีนะครับ เพื่อนะจะรับความรู้นะครับนะเนี่ยส่วนวันนี้นะครับ ต่อไปการตั้งถิ่นฐานนะครับ ใกล้กับสถาบันนะครับ การศึกษาเช่นโรงเรียนนะครับนะเห็นไหมนะครับ ก็โรงเรียนก็คือสถาบันการศึกษานะครับนะ ต่อไปนะครับ ปัจจัยที่มีถิ่นฐานนะครับนะการเดินทางอย่างเงี้ยนะครับนะปัจจัยสิ่งนี้ก็คือเกี่ยวกับการขับขี่นะครับ เช่นจักรยานรถจักรยานยนต์รถยนต์รถไฟนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าเครื่องบินนะครับ อันนี้คือปัจจัยหนึ่งนะครับในทางด้านสังคมนะครับนะ สุดท้ายแล้วนะครับมาดูนะครับการตั้งถิ่นฐานที่ใกล้บริเวณที่มีความปลอดภัยสูงนะครับอย่างยกตัวอย่างง่ายๆคือนะครับถ้าเราอยู่ตรงถนนตรงฟุตบาทอย่างเงี้ยแล้วมีทาง ม้าลายนะครับนะเราควรให้นะให้มีไฟแดงก่อนนะครับถึงข้ามถนนได้หรือสะพานลอยนะครับนะไว้ข้างถนนนะครับนะบริเวณที่มีความปลอดภัยสูงนะครับเราขึ้นสะพานลอยแล้วก็เดินข้ามถนนนะครับอันนี้ข้อระมัดระวังของการใช้ชีวิตเลยนะครับปัจจัยทางสังคมเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับวันนี้นะครับให้นักเรียนไปทำใบงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นะไว้เจอในการสัปดาห์หน้านะครับส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีครับ